สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิงเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของพิงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถอีโก้คาร์ที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์นะคะ รถแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะได้เป็นตัวท็อปด้วยนะคะ เป็น Toyota Yaris นะคะ หนึ่งจุดสอง G นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะ ได้เป็นสีเทาดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ หกพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาคุณลูกค้าไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะ ตามพิมพ์มาเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบสีเทานะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ สามศูนย์แปดเก้า นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบ แม็กขอบ สิบห้า นะคะ ในแม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบ ทั้ง สี่ ล้อเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานด้วยนะคะ มือจับด้านหลังนะคะ ก็จะได้เป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ มาดูรอบๆคันกันเลยนะคะ ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์อีก สอง จุดนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ สปอยเลอร์นะคะ ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังเป็นตัวยาริสนะคะ เป็นตัว E มาให้นะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ สามศูนย์แปดเก้า นะคะ แล้วก็มีระบบเซ็นเซอร์อีก สอง จุดนะคะ อยู่ตรงด้านหลังนะคะ รถแฮชแบ็กห้าประตูประหยัดน้ำมันนะคะ ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Toyota Yaris นะคะ หนึ่งจุดสอง G นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ได้เป็นสีเทาดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สามแสน สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คุณลูกค้า ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้ด่วนๆเลยนะคะ คันนี้ยังไม่ติดจองนะคะ ได้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด สีเทาดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในกันเลยนะคะ ตามพิงมาเลยค่ะ ในส่วนของภายในของเขานะคะ ก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มือจับแบบโครเมียมนะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับปุ่ม push start นะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น ซี ดี นะคะ ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ ตัดด้วยลวดลายสวยงามนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมกับพรมนะคะ ได้เป็นพรมสีดำนะคะ คุณลูกค้ามาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลย มือจับของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียม นะคะ คุณลูกค้ามาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำตัดด้วยลวดลายสวยงามนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำนะคะ คุณลูกค้า ตรงกลางมีช่องใส่ของมาให้ด้วยนะคะ ใส่แก้วน้ำกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้ออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวริ้วรอยต่างๆ ไม่มีนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถแฮชแบ็กห้าประตูประหยัดน้ำมันอยู่ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าสังเกตจากเบาะมีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ Toyota Yaris ตัวท็อปแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ออปชั่นครบเครื่องมาพร้อมกับปุ่ม push start เลขไมล์น้อยๆนะคะ คุณลูกค้าแนะนำคันนี้ด่วนๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตน็อตเดิมนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะยางเดิมไม่ขาดไม่เสื่อมสภาพนะคะ มือจับแบบโครเมียม นะคะ คุณลูกค้า นี่เลยนะคะ ตัวยาง ยางเดิมนะคะ ไม่ขาดไม่เสื่อมสภาพนะคะ มาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันเลยนะคะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระคันนี้ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางพอสมควรเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟส่องสินค้าที่อยู่ด้านข้างมาให้นะคะ อุปกรณ์ของเขาก็ครบเครื่องนะคะยางอะไหล่เดิมแท้จากโรงงานถุงเครื่องมือแม่แรงต่างๆนะคะริ้วรอยต่างๆด้านหลังไม่มีนะคะ ยางไม่ขาดไม่เสื่อมสภาพไม่ถลอก นะคะ คุณลูกค้าตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะโช้คเดิมนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ยางเดิมนะคะ คุณลูกค้าตัวน็อตนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟสองป้ายได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ สามศูนย์แปดเก้า นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจรถแฮชแบ็กห้าประตูประหยัดน้ำมัน แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปของพิงแล้วห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ มาเรามาตามดูเลยว่า ภายในห้องเครื่องของเขานะคะสะอาดนะคะ ลูกค้ารถเดิมยังไงนะคะ ตามพิมพ์มาเลยดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ
มาจ้า
สังเกตได้จากตัวน็อตรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ แบตเตอรี่นะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานสังเกตจุดยางตัวน็อตต่างๆนะคะ สติกเกอร์มอกรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่องพันสองนะคะ ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มเป็นเครื่องแห้งๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวารอยเม็ดอาร์ตต่างๆ คานต่างๆ เดิมๆกันเลยนะคะ รถของเรารับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะ มี warranty หลังการขายอีก สามสิบวันไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ
เป็นยังคะ
ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ Toyota Yaris นะคะ หนึ่งจุด สอง จี นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้เลยนะคะ ได้เป็นสีเทาดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ หกพัน ต้นๆนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม นะคะเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ แล้วพิงจะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ